สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วกำลังมองหาร้านปลดแบนที่ไม่โกงไม่เกรียนเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูเครดิตรีวิวได้ที่ Discord เลยนะครับสำหรับใครที่เขามาปลดแล้วเนี่ยเขาปลดออกได้จริงเขาก็จะมาพิมพ์รีวิวกันไว้แบบนี้นะครับก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ
เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาปลดแบนโชว์ในเครื่องลูกค้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะคุยกับลูกค้าในดิสนะ แล้วก็ปลดแบนโชว์ไปสดๆเลย ฮัลโหลน้องชายอยู่ไหม
อยู่ครับพี่
โอเค เดี๋ยวพี่เริ่มปลดแบนเลยนะ เองไปทำอะไรมาโดนแบนนะน้อง
ไปเต็มระบบ Star Town มาพี่
เต็มบบเลยเหรอ ประเทศมันด่าเองไหมน้องชาย
ใช่ครับ ไปบิดบาร์มาพี่โดนคนในเมืองด่าอยู่
หนอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ปลดให้ เองไปเต็มระบบต่อได้เลย
โอเคครับพี่
นี่แหละเองคัดลอก key แล้ววางให้พี่หน่อย key ตัวเนี้ย อ่ะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเองไปทำตามที่มันบอกได้เลย ให้เองไปรีคอมรีเน็ตแล้วก็เดี๋ยวเองรีคอมรีเน็ตเสร็จปุ๊บเข้าดิสมาหาพี่เดี๋ยวพี่ดูให้
โอเคผมต้องรีคอมก่อนเลย
ฮัลโหลน้องชาย
มาแล้วพี่รีเสร็จแล้วครับพี่
โอเค เองรีเน็ตรีไลเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่ขอเข้า AnyDesk ไป อันนี้เดี๋ยวพี่เข้า test ให้ดูก่อน ถ้ามันขึ้นว่าไม่มี whitelist ก็คือปลดออกละ เพราะว่าถ้ามันเป็นโดนแบนอ่ะ มันจะเป็นแบบหน้าติดต่อแอดมินเหมือนเดิม เซิร์ฟนี้มันก็ test ได้เหมือนกัน ไม่ต้องเป็น Star Town ขึ้นหน้านี้ก็แปลว่าปลดออกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่ฝากรีวิวรบกวน cap อันนี้แล้วก็รีวิวให้พี่ในห้องรีวิวจากปลดแบนด้วยนะน้องชาย
ได้ครับพี่
โอเค ขอบคุณมากครับ ถ้ามีปัญหาอะไรติดต่อพี่ได้เลย